สวัสดีค่ะ วันนี้บริษัท Property Advantage นะคะ จะพาไปชมที่ดินสวนผลไม้ค่ะ มีขนาดเนื้อที่รวม เจ็ดสิบเก้า ไร่นะคะ ด้านหน้าติดถนนลาดยางค่ะ หน้ากว้าง เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ เมตรนะคะ ลึก หนึ่งพันห้าสิบห้า เมตรค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลสามแยกนะคะ อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ด้านหลังติดเนินเขานะคะ มีน้ำใช้ตลอดปีเลยค่ะ มีบ่อน้ำบาดาลและบ่อน้ำธรรมชาตินะคะ อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้านนะคะ มีไฟฟ้าประปาหมู่บ้านและอินเทอร์เน็ตค่ะ ภายในที่ดินมีบ้านพักคนงานและห้องเก็บอุปกรณ์การเกษตรให้อีกสองหลังนะคะ มีห้องพักทั้งหมด หก ห้องนะคะ แบ่งเป็นห้องพักสร้างใหม่ สี่ ห้องค่ะ และห้องพักเก่าอีก สอง ห้องนะคะ พร้อมห้องน้ำอีก สอง ห้องค่ะ ที่ดินใช้ไฟฟ้าและแผงโซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำบาดาลนะคะ มีถังสำรองน้ำขนาด สามพัน ลิตรค่ะ สำรองน้ำไว้ใช้ในสวนประมาณ สามสิบสาม ถังนะคะ ที่ดินเสมอถนนนะคะ และด้านหลังสูงเป็นเนินเขา ทำให้มองมาด้านหน้าเห็นวิวสวยงามทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็นเลยค่ะ ทำเลดีบรรยากาศดีอากาศถ่ายเทสะดวกนะคะ เหมาะทำการเกษตรหรือกิจการรีสอร์ทค่ะ วิวสวยมองเห็นภูเขานะคะ ภายในที่ดินปลูกผลไม้หลากหลายชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวกะทิ มะละกอฮอลแลนด์ มะม่วงอกร่องทอง มะม่วงน้ำดอกไม้ทอง ต้นขนุน ละมุด ชมพู่มะเหมี่ยว น้อยหน่า ฝรั่งกิมจู ฝรั่งไส้แดง มะนาว ต้นพยูน และกล้วยน้ำว้าค่ะ สามารถเก็บผลผลิตขายได้แล้วนะคะ ตามฤดูกาลค่ะ ที่ดินมีรั้วล้อมรอบนะคะ พร้อมกล้องวงจรปิดให้อีก แปด ตัวค่ะ การเดินทางสะดวกนะคะ อยู่ติดถนนหลักค่ะ และยังอยู่ใกล้โรงเรียนบ้านแก่งหินปูนเพียง หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ สถานีอนามัยแก่งหินปูน หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ และโรงพยาบาลวิเชียรบุรี หกจุดห้า กิโลเมตรค่ะ สำหรับราคาขายนะคะ ปรับลดลงมาจากเดิม ยี่สิบสี่ ล้านบาท เหลือเพียง ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ โทรหาเราตามเบอร์ท้ายคลิปได้เลยค่ะ